ทิ้งความวุ่นวายทั้งหมดไว้ข้างหลัง และไปใช้ชีวิตในป่าอันแสนสงบกันดีกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่เกม On My Own เกมอินดี้ที่ผสมความเอาตัวรอดนิดๆที่มีทั้งการล่าสัตว์ทำกับดัก เพื่อจับสัตว์ทำมามาทำเป็นอาหาร และยังมีระบบที่เราต้องนอนหลับพักผ่อน มีระบบหิว ความหลอดความหิว หลอดพลังงาน ก็เหมือนเกมเอาชีวิตรอดทั่วไป และเป็นเกมที่ไม่มีอะไรซับซ้อน เล่นง่ายแล้วก็เข้าใจได้ไม่ยาก ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นนักแคมปิ้งที่เข้าไปใช้ชีวิตในป่าอันแสนสงบ ว่ากันว่าธรรมชาตินั้นช่วยเยียวยาและฮิวเราได้มากจริงๆ และผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลย เพราะเมื่อเรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเครียดๆโฟกัสอยู่แต่กับธรรมชาติ จนลืมความเครียดและก็เรื่องวุ่นๆที่ผ่านเข้ามา อยู่กับความเงียบที่มีเสียงนก เสียงไม้ เสียงของบรรยากาศธรรมชาติอันแสนสงบ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายๆมาสักแค่ไหน เราลองมาให้ธรรมชาติรักษาและฮีลใจเราดู ใครที่อยากลองสัมผัสก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แบบฟรีๆ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบตัวเกมเต็มๆ มีครบเครื่องทุกอย่างก็สามารถซื้อได้ในราคา เอ่อ ร้อยยี่สิบกว่าบาท หรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย